à sơ biết ơ bao viên tờ khút nào hả bé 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 cô bé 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 không bé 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 không? bé ก็ปเป็นเตมีปรุกตัวง่ายอย่างนี้ดิสเสอบ็ดบรรยากาศแยมแรลงๆพูดแหละลงห้วยลงห ng, ้องพเลยเสบ็กั ตะวันกำลังสิทุกทดินคำแล้วตะเบ้นก็ตะวันอันเดียวเลยเออตะวันกัอันเขาเก็ดกินเลยน้ย่เฮ้ยท่านได้เปิดจำได้ไหม

อ๋อเพื่ออาชีพเสริมมันจะเสื่อไงแช่มหอยลงไปเลยลงไปเบิ่งหาเลาะเบิ่งเดิมมีคุยมันลงพูดลงมาโอ้นี่แล้วอืมเบิ่งนุ๊ปเตอรมีบ่ Mà sơ bếp tèo anh em mình đai đoạn, đai đoạn. Mì thân đây đây yêu ở đây chụp quần nắng mình thân đã anh yêu, pitamì hoa hảo luôn mì hoa hảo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  mì hoa mà mì hoa hảo mì mì hoa hảo mì hoa hảo mì mì hoa hảo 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 mì mì hoa hảo mì hoa mì mình cay phăng thôi quá à, mần khơ phăng Mình cay nắm hột nhám đông nắm đi quá vitamin như mà phu lông thong ba nha phu mà hột bết thân em mát nó hơi bết thân em mát nó vô Đây hơi bà bò là hơi ปาบอะปาบอละคู่ที่ก็เดินกับบมี่อยู่สวะ No. Na, no, khó, khốn, không không? nó hái, khốn, may, đi giờ, anh hơi. Huân hơi. nó hơi. Huân hơi. phố cà Huân hơi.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  Huân đâu

เห็นมั้ยเนาะหปอนี่ละปลาให้ย่นนะนี่้แถวนี้เลอะปุจะเดีห้องุมนยงไ่เห็นองหาอนแต่คนลเรื่องปตอเอาเรื่องอทุกคนปูตย่ได้เยอะเลยมือจักรอนปโค้ไป้ปะบปโค้บ่เนี่อปดุกบปาโค้บ่นี่ เน็ตไปม <tem Ash bin> ู no. ่ท <Aw ai> right? <The room> ู <Tonight> ้มาเลยแบบนี้ปิดเน็ตไปก่อนมีป่ะนี่มาลองดูนี่ตอนนี้พบหอยจัดไปเลยรางนึงลองเบ้างนี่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 ทีมงานทีมงานทีมหนุนบอลเลยด้อทีมหนุนบอลเลย

เม้นได้ขี่กระเดินนี่นี่ผู้ถายผู้ักเลทำกูได้งั้นทำนั้นแล้วกูจะได้เนั่นใช้ขบเบิ้งสดเด็ดนะบอหอยบอเคยทำทุกอย่างเลยทุกอย่างหนะเม่นหูอันนั้นหูขี่กระเดินใ้มังคุดเล็กๆลงมึงดเลยกูมันจะเล็กกว่าลกเดี๋ยไปไปห้าชินตงนัน เอาไปแล้วนอนรางหนึ่งันพี่น้องนะพุดต้อยบ้านมึงเครียดเครียดเครียดโอ้ยของดีนะมึงถือุดดิคันในพ่ขมูลเชบอนบอนอะบ้างเฮ้ ไอี่เกิดอีกต่อไปอืมที่เดยมันได้ขึ้นเยนตอนนี้ขุดเยอะยีเดินลงไปจะสาวหน้ามนะูเน,นะไฟ <laughs> มันได้เสียงดังกงนะะัน <laughs> เดินเอคัคือเดินจะคลัตไอ้คือเดินไอ้คือเดินตัวนึงจะซ้ำแข็งยงันะคือเดินเมื่อทอด

Nắng ta can Sự no. <laughs> vẫn <laughs> không <laughs> nó. lắm, lắm no. từ làng nữa nữa nắng người ta nắng nắng khói nắng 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 lên. nắng เห่อแต่ออ้ขนาดเลยเห่อแต่เห่อแตนได้เขียดตัวนึงเมื่อกี้นี้ตัวนี้คือเดินที่โตเลยนี่ขนาดลดนี่สิญหายเลยน้องก็ได้เสื้อสามหลานี่หลังเอานะนี่หลังหนึ่งนี่เฮ้ยกลับมาคุณมึงโดนนี้ด้วย อันน so so so, oh so ี้นี่แม่มันอะไยู่นี่บ่ม่อนเป็นหูพนเป็นตะมีนี่เฮ้ยมีนีเนาะมันเป๊ะใช่น่ะมดินนาชเนะเฮ้ยมันเป็นดินชายเออดซเรื่ยไปคุนแล้วคิเดี๋ยวนี้สีมนมีนะเฮ้ยเชาฟังจบอดาอ่ก็าได้เช้าหนเาลยก็หายได้เช้าหน้าเลย

นี่น่ะบอลละมุนหูเครเบนี่นี่เลยเยี่ยมว้า yeah, wow. สุดยอดเลยอสบายดีอ em. ันน so 네ี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วต่อจากอีกคลิปที่เฮาไปเซอร์แหละตอนเซอร์ก็มีทายะเบิงชัมพว่าการขีดขำและเซอร์ก็เลยทายตอนมาการ นี่ตัวการไปลุ้นน้ำเดียวมันถือบ่เบิ่งกันเลยถือบ่สามคนคือเก้าสามคนกคือเก้าตอนนี้กี่นิ้วอ้าไปทันในหอด้ามันนี่หอดเดียวลุ้นเดียวไปหอดเดียวทางให้ดู เดี๋ยวมาลถือประมาณมาลีอะไแถวนั้นล่ะนะฮะมาการเทศมืนั่นดิอืมอ๋อเดีให้นักตรงนั้นมา

อาการกระปอมไหมน่้ยนี่นะฮะปับโอ้โหเสยน้ยคนมีตกอะมืดเลยน่มืดคนบ่ยามก็บยูเออรเน่ะอ้เวยนู่นนี่งามน้อเขานี่ผู้ดีดับใช่ไหมน้าจิบจิบสลับไปคักนึง เขาเอ็น้าว่านโตเยอะไปด่าดงไปละหยาลมเลยนะเฮ้ยหาการนกเันไปทางนี้มันหมดไปเยอะเลาะไปพุ่นเลยเออไปหาการเบ็ดก่อนการเบ็ดก่อน Little nướng ao đó nó hơi babbitt biết cả. Ừ. Mì, kì đừng, mì chắc chưa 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 chắc chưa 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 chưa

ว่าเชื่องนี่นะกูบไม่ได้ไกลจกดีคือว่าไ่ได้เชื่อคือว่าเชื่อมาแล้วก็พิมพ์งานึงก็เพียไปแมเชอนะขุ้ยอย่นะลางหนึงตงนี้นี่ชองลางชื่อชองลางน่ไม่ได้ลงมาเยี่ยมมึงกูช่วอเหาไม้เค้ยเฮยเคก็จาเค้ลกมันียนะก้าทึกันสสยก็สเาเนาะเฮ้ย มีป yup. ้อมใช้บงยงเบ็ดเห็นจ so ังหวะนี้ซื้อแล้วนกมูนมีนกมูไม่มดเออหลังดียวอหัวเือร้ายาหัวเชืออกมันหยดบนี่มันแบนีนี่หลังนึงนันนี้โดนนี้บ่มลุงเลยนี่คือคฟังนี่นี่นี่ป้อมอยู่นี่เมปลาปลาเย็นมาให้ดึงนี่งสายเบ็ดบงยงว่านำมาเลือ đây không? Đang Lấy bếp xài nhau có đi không? Đang Thằng nào phục bác nào. <laughs> Mùa ná sòn nó hơi. Bò nó ná... chứ cụ bình khuất sơ hơi. Ừ. Bò Bộ... cụ. Cú... Làng, làng này thêm vô bồn cao ở làng anh làng làng của xưa con nên nhìn nó hơi, á đó lắc vài quả kìa, Cái càn vào, uỵ, chôm nó hơi, nã, thấy mua nã Khi kia bốc thương đi, ừ, nã phu nói... làng nã hơi, ừ. ní, lúc lúc làng, hơi. Ừ. ní, mì lún lại làng, ní này làng nã phu, hai làng này nó, mền lên, mì lún mì lún, mằn bộ mền đâu bộ lái xăm nắn đâu hơi, làng, làng làng nưng, nì là làng nãn phu mưng sơ phạ nắn đi, à hơi mịn, tán nó vào mày mày máy mày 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 Đứng mình đứng mày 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 mòn mày mày đứng mày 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 nè Phu mày mày nè, mày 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 lụt mày cô ơi, này, mấy mì hiền bết bơn ơi phan mày, mai nhơi ừ. này, lăn, hổ, phan đây phan đây, bọt đây nó, nấm được kẻ đồng nhất, xem như mày tuần này cả, như? À, như? đó, như? À, đó, lại đó. Ừ, rồi, nhanh cái <laughs> đó, nhiêu mày phá kinh như vỗ, sờ nhờ mày là cái sờ cao này. ไุดูหลังตหลัง่ตไปเฮ้ไปไปไปบ่อด้อลุนนิลุนนิลุนนิเอื่นอื่นมาลุนนิบ่อหื้อเลยการบ่ได้มันบีจมเฮสรุปแล้วเซอร์เบสก็บอไไ้จกโตแต่ว่าเบสเฮไปหลังนึ่งเยอรอนสามหลางแต่บ่อหือ หาหาเบ็ดบ่เห็นหลังหนึ่งสรุปแล้วปลาเบ็ดเท่ากับไม่ได้ไปก้านก็บม่ได้นี่ได้เคดได้เท่านี้เลยสามคนโอ้บอ่มานนะวันนี้นะมือหน้าแก้โตไหมนี่อันนี้หัางนกจัะหัางนกไปเลยได้แต่หัางมันแล้วโตวมันมีเห็ดมันคืดนะนี่โอ้หอยตรงโนง้นตรงนงึงอยู่เลยวันนี้กับคลิปนี้กับอัสสิด้จบลงเพลงเท่านี้นี่ เพราะว่าเหาเบ็ดก็เหาไปทั้งในหืดแล้วแต่ว่าสิต่ออีมือนาเดี๋ยวสิทายเฮเบิงมายามอีมืออื่นสิทายเ้เบิงว่ามันสิถือบ่แต่ว่ายามกลางคืนนี่ก็มันกระลูดนะมันกระถืออยู่แต่ว่ามันลูดมันลูดไปหมดเลยอีหลังนึงก็หาประเพเลยนะเ่ามันลิฟต์ลงเลยหลังนึงคลิปนี้ก็ได้จบลงเพลงเท่านี้